Number five.
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด
Number four.
ระหว่างเราสองคน อยากรู้มันคืออะไรมันใช่ความรัก หรือเปล่า
Number three.
ชุดไม่ว่าเข้ากับเธอนี่ฉันคงแพ้ไปใช่ไหมแค่เห็นหน้าเธอแพ้ได้ขนาดนั้น ชุดไม่ว่า
Number two.
รักเธอคนเดียวแค่ตรงนี้ที่ใจของฉันมีคือรักใจเธอทุกนาทีที่เธอช่วยรักมันไปได้ไหม
This is number, number one.
ไม่ต้องอธิบายด้วยเหตุผลใด ให้มากมายสักเท่าไรเพียงแค่เราเข้าใจกัน แค่เธอยังรักฉันก็พอแล้ว
ninety-six point five. Modern life, modern music. M C O T Radio Top Chart.
ให้คุณได้ฟังกัน เพราะว่าวันนี้เจ้าของเพลงที่ขึ้นอันดับหนึ่งของเราก็มาอยู่ในห้องส่งพร้อมกับมีสองเพลงของอีกหนึ่งหนุ่มก็อยู่ในชาร์ตติดท็อป สิบ ของเราเช่นเดียวกัน สวัสดีครับ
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 แนะนำตัวหน่อยครับ มีใครบ้างวันนี้
สวัสดีครับผมต้นธนษิตครับ
สวัสดีครับผมนัททิวครับ
ครับผม นะวันนี้นะครับ มาเลยทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง ใครรุ่นพี่
รุ่นพี่ในวงการแต่อายุเท่ากันครับ ออกตัวเอียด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 
เอ้ย โอ้โหรีบแบบว่า
<laughs> ไม่ยอมครับ
รีบ รีบแฮชแท็กเลย
เออ
ครับ
ว่า
อายุเท่ากัน
อายุเท่ากัน
เท่ากันนะครับ ของนัททิวจะเป็น เอ เอฟรุ่น
รุ่นห้าครับ
รุ่นห้าเป็นแชมป์รุ่นห้าแล้วก็ของต้น
ครับ
ของต้นเป็นรุ่นแปดครับ
รุ่นแปด ห้ากับแปดก็ห่างประมาณสาม
โอ้ยไม่ต้องนับดังก็ได้มา
สาม แต่ว่าอายุเท่าๆกันนะครับก็เป็นเพื่อนๆกันด้วยสำหรับในส่วนของเพลงที่ต้องบอกว่ามาแรงมากๆตอนนี้อย่างของเอ่อนัททิวเนี่ยตอนนี้อยู่ในอันดับที่เก้ากับเพลงขอโทษในใจแล้วก็อยู่ในอันดับที่หกกับเพลงรักแท้แค่มาช้า
<laughs> ครับผม ครับ ครับ อ๋อครับ
ไอ้ละ
อยู่ใน
ผม
เนี่ยเป็นสองเพลงที่ติดท็อปสิบของเรา
ครับผมเราเน้นครองพื้นที่ปริมาณมากครับผม
ครองพื้นที่ใช่แล้วก็ส่วนเพลงคือเพลงอย่างของนัททิวเนี่ยถ้าย้อนกลับไปสามสัปดาห์เนี่ยก็จะอยู่ในชาร์ตตลอดเลยนะครับ
อ๋อครับ
อาอย่างถ้าของนัททิวเนี่ยก็
ขอบคุณค่รับ
ขึ้นอันดับสองเมื่อตอนชาร์ตยี่สิบแปดมีนา
ขอบคุณครับ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนประมาณนั้นเดี๋ยวถูก
นี่มีปริ้นย้อนหลังไว้พร้อมขนาดนี้เลยนะครับผม
เป็นย้อนหลังมาให้ดูให้แบบว่าได้ชื่นใจว่าเออเนี่ยแฟนๆก็เหนียวแน่น
ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นเพลงแค่เราเนี่ยก็ติดกันสามสัปดาห์อันดับหนึ่ง
ง
ไอยา
คงที่
อ
ยา
แต่จำได้ว่าเพลงไม่รู้สึกนี่เคยขึ้นแบบแปดอาทิตย์ติดกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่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 
ต้องขอบคุณพี่
เนี่ย พื้นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่แบบว่าล็อกสำหรับ
เอ๊ะ
เอ เอ็ม อันดับหนึ่งหนึ่งสองสามแฟนคลับเหนียวแน่นเราก็ต้องจัดไปให้นะครับ
พี่ดีเจแจ็คผู้น่ารักอ่า
นี่เอา เอาเครื่องอันดับหนึ่งอีกสองสัปดาห์
อ่า
เอาละวันนี้
เดี๋ยวทำไมตัดสินล่วงหน้ากันได้ขนาดนี้ครับ
อะไร เอา เอานะทิว
เอาผมที่สองก็ได้แต่เอาขอให้อยู่ในชาร์ต
ได้ได้สลับกันสลับกันสลับกันนะครับวันนี้สองคนแน่นอนว่ามาหาดใหญ่ทั้งทีก็ต้องมีภารกิจมาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปคุยกันเรื่องภารกิจนั้นแต่ว่าขอคุยกับนัททิวก่อนนะครับเพราะว่าติดถึงชาร์ตสองเพลงด้วยกันนะครับเพราะว่าล่าสุดที่ส่งซิงเกิล
ครับ
ล่าสุดที่ปล่อยออกมาคือเพลง
ขอโทษในใจเป็นเพลงใหม่ล่าสุดครับ
ขอโทษในใจเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ครับผมก็คือเอ่อมันคือเพลงเพลงไทยแบบแต่งใหม่เพื่อเราเองเนี่ยคือไม่ได้ทำมาอย่างเงี้ยมาสองปีแล้ว
ครับ
คือที่ตั้งแต่เอ่อเดบิวต์เป็นศิลปินที่เกาหลีมีโปรเจกต์
อืม
She's Bad เนี่ยครับก็จะมีเพลงกับทางเกาหลีซึ่งเป็นเพลงร้องภาษาเกาหลีมาโดยตลอด
ครับ อืม
แล้วก็เวลากลับมาที่ไทยก็จะเอาเวอร์ชันนั้นอะมาแปลงเป็นเนื้อภาษาไทยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าไอ้เพลงใหม่ที่แต่งใหม่มันยังไม่เคยมีมานานแล้วเพลงนี้เพลงขอโทษในใจก็เลยเป็นเพลงที่แต่งใหม่เป็นเพลงไทยให้กับให้เข้ากับสไตล์คนไทยฟัง
อืม
เพื่อเพื่อเพื่อให้อ่าเป็นซิงเกิลใหม่ของผมเองอะไรเงี้ยครับผมโดยที่เพลงเพลงนี้เนี่ยถ้าถามว่าเอ่อความอ่าสิ่งที่ผมได้มีโอกาสได้แชร์กับโปรดิวเซอร์เยอะสุดคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหา
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตจริงแล้วก็แชร์ให้ฟังให้โปรดิวเซอร์ฟังว่าพี่ครับช่วยแต่งเพลงเกี่ยวกับประมาณนี้นะนี่นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อ่าพี่เขาก็เอ่อโทษนะครับลืมเครดิตโปรดิวเซอร์คือพี่แม็กซ์สรันนะครับพี่แม็กซ์ก็เลยเอาเนื้อหาชีวิตผมเนี่ยมาแต่งเป็นเนื้อเพลงแล้วก็เป็นเพลงเพลงนี้ทุกคนได้ฟังกันแล้วก็ตอนนี้มีมิวสิกวิดีโอให้ดูแล้วด้วยใน YouTube นะครับผม
อืม อ๋อ ครับ อืม ครับ เล่นเล่นเองเลยใช่ไหมครับ
เล่นเองเลยครับผมเล่นเองตลอดเลยผมมีความใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งผมอยากลองแค่ลายซิงบ้างจัง
อ่า เออ
ใน เอ็ม วี
อ่ะ
แต่ว่าผมเล่นเองในเนื้อเรื่องตลอดเลยครับทุกตัวเลยครับ
ครับ เพลงนี้มีทำเป็นภาษาเกาหลีด้วยไหมครับ
เพลงนี้ไม่ไม่ได้มีทำเป็นภาษาเกาหลีครับแต่ว่าในเรื่องของคอนเซปต์เพลงและชื่อเพลงอะไรเงี้ยมีส่งไปให้ที่ค่ายเกาหลีเพื่อที่เขาจะได้เอาลงโปรโมทในโซเชียลของค่ายที่เกาหลีด้วยแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นเนื้อภาษาเกาหลีครับ
อ่า ครับ อ่า นะครับนี่คือขอโทษในใจ
ครับ
ย้อนกลับไปตอนที่อยู่เกาหลีเนี่ยโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับกระแสทางนู้น
ครับผมก็ที่เกาหลีเนี่ยการทำงานของผม กับที่ไทยมันค่อนข้างต่างกัน
ครับ
ที่เกาหลีเนี่ยทำงานน้อยฝึกหนัก แต่ที่ไทยเนี่ยฝึกน้อยทำงานหนัก
อืม
มันกลับกัน คือช่วงเวลาที่เราจะได้เข้าไปเรียนแบบเรียนร้องเรียนเต้นที่ไทยเนี่ยมันน้อย
อ๋อ
แต่ที่นู่นเนี่ยคือเรียนทุกวัน
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วมันมันจะมีความแตกต่างกันเกิดขึ้น
อืม
เวลาทำงานก็เลยเอาประสบการณ์การทำงานที่ไทยไปใช้ที่นู่น
อืม อืม
และเอาสิ่งที่ฝึกจากที่นู่นมาใช้ที่ไทย
ครับ
คือเหมือนแบบ
อ๋อ
มันแชร์กัน
ครับ
มันเสริมกันอยู่อะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ถ้าถามว่าที่เกาหลีเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็หลังจากที่โปรเจกต์เพลงล่าสุดคือเพลง Love Will Be Okay อะครับผมมันก็เหมือนช่วยขยายฐานแฟนเพลง
ครับ อืม
ให้รู้จักนัททิวมากขึ้น เพราะว่าเพลง Love Will Be Okay มันไม่ได้เป็น K-pop มากซะทีเดียว
ครับ
พอ K-pop สมัยนี้มันจะอิเล็กทรอนิกส์มาก แต่เพลงผมไม่ใช่แบบนั้น คือคนฟังก็เลยขยายไปในฐานที่ไม่ใช่เฉพาะวัยรุ่นด้วยครับ
อืม ครับ
อายุมากขึ้นก็ฟังอะไรเงี้ยผมเหมือนแบบค่อยๆซึมให้เขารู้จักเรามากขึ้น
อืม แฟนเพลงเกาหลีกับแฟนเพลงไทยนี่เหมือนกันไหม
เอ่อจริงๆแล้วมีสิ่งที่เหมือนกันเยอะมากครับก็คือชื่นชอบในตัวศิลปิน
ครับ
ชื่นชอบในตัวเพลง
อ่า
สนับสนุนแบบเต็มที่ไปทุกงานอะไรเงี้ยครับมันก็ก็ก็จะเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าเอาเป็นว่าที่ผมสัมผัส
อืม
ก็จะเป็นที่ไทยที่จะสัมผัสได้มากกว่าเพราะว่าเราก็เหมือนถ้าอยู่ที่นู่นเราเหมือนเป็นศิลปินใหม่สองปี
ครับ
แต่ที่ไทยเราเป็นศิลปินมาเจ็ดปีมันก็ค่อนข้างต่างโอกาสได้สัมผัสแฟนๆก็ต่างกันครับ
อืม อ๋อ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ก็กลับมาทำงานเพลงในเมืองไทยก่อน
ที่ไทยปีนี้คิวหลักอยู่ที่ไทยหมดเลยครับ
ครับ เดี๋ยวก็คงจะได้กลับไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับผมถ้ากลับไปอาจจะเป็นช่วงปลายปลายปีเลยครับ
ในเร็วๆนี้
เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับ
อ่ะ ได้เลยนะครับ อ่ะ มากันที่อีกหนึ่งหนุ่มกันบ้างนะครับ
ครับ
สำหรับต้นธนสิทธิ์ใน เอ เอฟ แปด เนี่ยดูมีโปสเตอร์แปะอยู่ <laughs> จำได้
<laughs>
เป็นแชมป์เป็นรุ่นเดียวกับใครบ้างนะที่แบบว่าในรุ่นของเราเนี่ย
ก็จะมีมีมีเต๋ามีกระชาครับ
เต่าคชาใช่ใช่
ใช่ พี่เฟรม
อ่าใช่ใช่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เพลงที่เราส่งมาให้เปิดแล้วก็ขึ้นสู่อันดับหนึ่งที่อสมทสงขลากับเพลงที่ชื่อว่า
แค่เราใช่ไหมครับใช่ก็
อ่าใช่ ครับ
เพลงนี้เนี่ยนะครับ จริง ๆ ต้องบอกว่าเป็นเป็นการพลิกคอนเทนต์ของต้นเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะออกเพลงที่ค่อนข้างจะ
ครับ
dark หน่อยหม่นหม่นอกหักเศร้ามาสี่เพลงติดเลยครับ
ครับ
แล้วก็เพลงนี้เนี่ยก็เป็นเป็นเพลงที่เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้พี่เราอยากอยากขอ
อืม
happy บ้าง
ครับ
ขอแบบว่า
อืม
โลกแบบว่าสดใสโลกสวยเหมือนพี่ดาวโลกสวยนิดนึงอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าประมาณนี้ครับ
อะไร
ครับ
ใช่ก็เลยแบบว่า โอเคขอทำเพลง medium มีจังหวะ แล้วก็ความหมายดีๆขึ้นมาบ้างแล้วกัน ซึ่งเพลงก็ก็เลยกลับมาทำงานเพลงนี้กลับมาทำงานกับพี่โอปวีอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อ
หลังจากที่พี่โอทำให้เพลงโดยไม่มีเธอเพลงคนไม่สำคัญแล้วก็เพลงข้อความจากคนแปลกหน้าแล้วก็เพลงนี้ก็พี่โอปวีก็ทำให้อีกครั้งหนึ่ง
มันจะเบาลงไหมครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้รู้สึกว่าปล่อยพลังมากเลยเพลงของต้นก่อนหน้านี้
เพลงนี้เบาลงครับเบาลงก็จะเป็นเป็นเพลงป๊อปก็จะร้องง่ายขึ้นแล้วก็
ครับ
ไม่ได้แบบมี ad-lib อะไรเยอะมากมายก็จะเป็นเป็นเพลงแบบสบายๆเลยครับ
ก็คือเน้นให้แฟนๆได้ร้องตามได้
ใช่
เออเน้นแบบว่าเวลาเมื่อก่อนนี่ถ้าเกิดจะหยิบเพลงของต้นมาร้องคาราโอเกะทีหนึ่ง <laughs> ต้องเตรียมพลัง
อย่าว่าแต่แฟนเพลงเลยครับเพื่อนศิลปินกันเองนะครับอยากร้องเพลงต้นใจจะขาด
ครับ ครับ ครับ
ทำไม่ได้ครับผม
ทำได้
<laughs> นะ
แต่เพลงไม่รู้สึกก็ร้องก็ร้องง่ายนะตัวว่าไม่รู้สึกก็ร้องง่าย
อ่านะครับแต่ว่าเป็นก็เป็นแนวทางของเรา
ครับ
ที่แบบว่าเป็นแนวถนัดนั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีนอกจากว่าร้องเพลงแล้วเนี่ยมีงานทางด้านอื่นอีกไหมครับ
มีเล่นละครเวทีครับ
เออล่าสุดคือเรื่อง
ล่าสุดคือเรื่องขอให้เหมือนเดิมสุนทราภรณ์ The Musical ครับ
อ๋อสุนทราภรณ์ The Musical
ใช่
เป็นเล่นก็คือต้องต้องร้องด้วยใช่ไหมครับในเรื่อง
ใช่ครับร้องเป็นเป็นสุนทราภรณ์เลยครับซึ่งก็เป็นแบบโหแบบเป็นงานหินอีกอีกงานหนึ่งในชีวิตเลยเพราะไม่เคยไม่เคยคลุกคลีกับเพลงสุนทราภรณ์เลยครับแต่ว่าพอพอได้มาเล่นเรื่องนี้นี่ก็คือโอเคก็ต้องทำการบ้านทำความรู้จักกับเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็
แล้วเล่นหมายถึงว่าเราเล่นเป็นตัวยังไงครับในเรื่อง
เล่นเป็นคือตัวพระเอกเนี่ยจะเป็นพี่ซีศิวัตรครับเราจะเป็นตัวพระรองก็คือเป็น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 น้องชายพี่ซี
อ๋อ ครับ อืม
อะไรเงี้ยคือเหมือนเราจะชอบเราจะชอบเพื่อนเราคนหนึ่งคือน้องหลิน เอ เอฟ เล่นด้วยเหมือนกันแต่ว่าเหมือนน้องหลินเนี่ยเขาชอบเขาชอบพี่ซีแต่พี่ซีเนี่ยเขาชอบ
ครับ อืม
เขามีคนรักของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนแบบ
ประมาณประมาณว่าเอาเอาเพลงในสุนทราภรณ์มาทำเป็นเนื้อเรื่องประมาณนั้น
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อนะครับแล้วของนัททิวล่ะครับมีงานละครบ้างไหมครับ
ครับก็ถ้าพูดถึงปีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีละครเปิดกล้องนะครับผมก็
ครับ
fitting ไปแล้วนะครับก็แต่ว่าอ่าแหมอยากจะพูดชื่อเรื่องเรายังขี้เกียจพูดเลยชื่อมันยาวมากนะครับผมชื่อเรื่องว่ารักแรกของฉันกับคดีพิลึกพิลั่นของเจ้าบ่าวนะครับผมก็เป็นละครที่จะอ่าจะ
ครับ อ่า
on air ทางช่อง ทู โฟร์ ยู แล้วก็
อ๋อ
มีงานละครเวทีที่จะมีจะต้องเล่นนะครับผมช่วงเดือนสิงหาคมชื่อเรื่องว่ารอยดุริยางค์
ครับ
The Musical ครับ
รอยดุริยางค์เป็นเป็นเป็นละครเพลงเหมือนกันไหมครับ
ใช่ เป็นละครเพลงเหมือนกันใช่ครับแล้วก็เนื้อหาจะไทยๆคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับดนตรีไทย
อ๋อ ครับ อืม
คือผมเป็นเป็นตัวละครที่เป็นตัวแทนของเด็กวัยรุ่นของคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้เห็นค่าของดนตรีไทยแล้วก็
ครับ อืม
วันหนึ่งได้พบเจอกับเหตุการณ์แบบออกแนวแฟนตาซีหน่อยแต่ว่าเหตุการณ์นั้นน่ะมันเป็นเหตุการณ์พิเศษที่ทำให้เรารู้ค่าของของดนตรีไทย
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้รู้ว่าครั้งหนึ่งดนตรีไทยเคยยิ่งใหญ่ขนาดไหนไงครับผมเป็นละครเวทีแบบให้แรงบันดาลใจคนไทยกันเองให้กลับมารักแล้วก็วัดอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
อืม อ๋อ ประมาณประมาณเดือน
เดือนสิงหาครับผมเล่นที่ศูนย์วัฒนธรรมศูนย์ประชุมใหญ่ครับผม
เล่นที่ไหนครับ อ๋อนะก็อย่าลืมไปดูกันละกันสำหรับแฟนๆที่ไปกรุงเทพในช่วงนั้น
ครับ ครับผม
ก็ไปให้กำลังใจกันได้เลยทีเดียวนะครับ
ครับ
เอาละจากที่งานเพลงเราก็มากันที่เรื่องของกิจกรรมกันบ้างเพราะว่าวันนี้รุ่นพี่แล้วก็เป็นแชมป์กันด้วยนะครับก็มาถึงหาดใหญ่ทั้งที
ครับ
มีกิจกรรมอะไรครับวันพรุ่งนี้
มีการรับสมัครออดิชั่น Academy Fantasia ซีซั่นที่
ครับ
สิบสอง มาฝากแฟนๆชาวหาดใหญ่กันครับ
ครับผม
ซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นวันเปิดให้ออดิชั่นเลย
ออดิชั่นเลยพรุ่งนี้
ใช่ครับ
นะครับในการที่แบบว่ามาปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia เอากันที่รุ่นพี่ก่อนของนัททิวสมัยนัททิว
ครับ ครับ
<laughs> รุ่นนัททิว
โอ้ ยใช้คำว่าสมัยเลยเลอ
เอารุ่น เอา เอารุ่นนัททิว
ครับ ครับผมในสมัยในสมัยของนัททิวนะครับ
นัททิว นัททิว ในสมัยของนัททิวก็ได้ครับนัททิวมามามาออดิชั่นกี่ครั้งอะครับ
ครับ มาออดิชั่นสองครั้งครับตอนเอ
สองครั้ง
เอฟ สี่ ครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ เอ เอฟ ห้า ครั้งหนึ่งครับ
อ่าได้
แล้วก็ออดิชั่นผ่านตอน เอ เอฟ ห้า ครับผมแต่ว่าตอน
ครับ
เอ เอฟ สี่ เนี่ย ก็คือผ่านเข้ารอบร้อยห้าสิบ ห้าสิบ คนสุดท้ายจากการออดิชั่นด้วยตนเอง
ครับ
แต่ว่าก็คือไม่ได้ผ่านเข้าไปในในในรายการจริง ๆ ครับผม
อ๋อนะครับผ่านก็คือเดินไปสมัครด้วยตัวเองเลย
เดินไปสมัครด้วยตัวเองที่ House อาร์
ที่ไหนครับ
ซี เอ ครับตอนนั้นที่กรุงเทพใช่ครับทั้งทั้งสองปีเลยปีห้าก็
อ๋อที่กรุงเทพ ครับ อืม
ก็สมัครที่กรุงเทพเหมือนกันครับ
ครับเป็นยังไงบ้างตอนที่ว่าเราไปสมัครนี่เราเตรียมตัวไปยังไง
เตรียมตัวเยอะเหมือนกันครับ คือตอนรุ่นตอนที่ออดิชั่นรุ่นสี่เนี่ยไปด้วยใจ
ครับ
ไปด้วยใจเลยแบบเตรียมตัวก็คือเตรียมตัวมาประมาณหนึ่งแต่ว่าเหมือนไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยทันหรอกว่าคนประกวดเขาต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
รู้แค่ว่าเฮ้ยเราอยากจะไปร้องเพลงนี้นี้นี้ให้เขาฟังอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้พอไม่ผ่านเข้ารอบตอน เอ เอฟ สี่ เนี่ย ช่วงเวลาระหว่าง สี่ ไป ห้า เนี่ยมันก็เลยทำให้นัดรู้แล้วว่าเฮ้ยการจะเตรียมตัวมันต้องเยอะกว่านี้นะ
ครับ อืม
เราต้องเก่งกว่านี้ เพราะว่าไอ้ตอน เอ เอฟ สี่ อ่ะไอ้ตอน ห้าสิบ คนสุดท้ายมันเหมือนแบบผมเป็นกบในกะลาแล้วผมเปิดกะลาออก เพราะว่า
อืม
เฮ้ยมีแต่คนเก่ง มีแต่คนร้องเพลงดี
ครับ
มีแต่คนเต้นได้ มีแต่คนหน้าตาดีแต่งตัวเป็นทั้งหมดเลยอ่ะ
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่พอ
อืม
ตอนสี่ไปห้าก็เลยแบบ list เพลงเยอะมากว่าจะร้องเพลงอะไรดีนะ หรือว่าจะแต่งตัวยังไงดีนะอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แล้วก็มีไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับผมก็ก็จนสุดท้ายแล้วคือในรุ่นของนัททิวนี่จำได้ว่าโอ้โหจนนั้นแบบดราม่าเยอะมากเลยที่แบบ
โอ้ยเพียบครับ
ใช่ไหมในระหว่างการถ่ายทอดเราก็ติดตามรับชมกันอยู่นะครับในช่วงนั้นแฟนๆก็ลุ้นกันแล้วก็ตามเชียร์กัน
ครับผม ครับผม
นะครับก็จนมาเป็นแชมป์ในรุ่นห้าในที่สุดนะครับมากันที่ต้นบ้าง
ครับ
ครับ
ของต้นเนี่ยเป็นยังไงครับในการมาสมัครรุ่นที่แปดใช่ไหม
ใช่ครับ
สมัครที่ไหนครับของต้น
ต้นสมัครที่กรุงเทพครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้นออดิชั่นมาตั้งแต่ซีซั่นที่หกแล้วครับ
กรุงเทพ หกครับ
หกเจ็ดแปดแล้วก็ไม่เข้ารอบอะไรเลย
แม้แต่รอบแรกก็ไม่เข้าหกเจ็ดเนี่ยนะ
ใช่แม้แต่ ใช่
ครับ
ร้อยคนอะไรยังไงคือไม่เข้าเลยครับ แล้วก็
ครับ
แล้วก็มีหนำซ้ำอ่าตอนซีซั่นที่เจ็ดเนี่ย ต้นไปที่ต่างจังหวัดด้วยซ้ำ
ครับ
ใช่แล้วพอไม่ได้ก็กลับมากรุงเทพแล้วก็ไม่ได้อีก
อืม
แต่แล้วเราเกือบจะถอดใจแล้ว แล้วก็
อืม
คือปีแปดก็เลยตัดสินใจ โอเค อีกครั้งหนึ่งแล้วกันก็รู้สึกว่าเออโอกาสมันมาก็อยากจะจะคว้าเอาไว้ก่อนไม่อยากให้มันหลุดลอยไปโดยที่เราแบบไม่ได้ทำอะไรถึงแม้ว่า มันไม่ได้อย่างน้อยก็โอเคเราเราได้พยายามแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วคิดว่า ตรงไหนของเราที่แบบน่าจะโดนใจคณะกรรมการที่แบบได้ผ่านเข้ารอบแรกไปก่อนเนี่ย
น่าจะเป็นในเรื่องของ แนวดนตรีด้วยอะครับคือตอนนั้นต้องร้องเพลงเพลงที่แบบว่าเพลงโซลไปเลยแล้วเราก็โชคดีด้วยที่มีพี่ปีนั้นมีพี่ทาทาทายัง
ครับ ครับ อ๋อครับ
เป็นเป็นกรรมการแล้วเหมือนพี่ทาทาชอบเรามาก
ครับ
อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบ โอเคพี่ขอดูต่อ
อ๋อ
อะไรเงี้ยใช่
ก็คือว่าหกเจ็ดนี่เรามาเป็นแนวเดียวกันไหมครับหกเจ็ดแปดตอนที่ไปออดิชั่น
หกเจ็ด คือหกเจ็ดเนี่ยต้นรู้สึกว่าต้นร้องเพลงธรรมดาครับเป็นเพลงที่คิดว่าเออ
ครับ
แบบว่าน่าจะคนอื่นน่าจะร้องกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงว่าตัวเองอยากร้องหรือเปล่า
อ่า ครับ อืม
อะไรเงี้ยแต่พอมาซีซั่นที่แปดด้วยความที่เรา ไม่ได้ตั้งใจจะมาด้วยตั้งแต่แรกคือมากับน้องสาวอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออไหนๆก็
ครับ อืม
ไปเป็นเพื่อนแล้วก็ออดิชั่นด้วยเลยละกันอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เราก็ร้องเพลงที่เราร้องอยู่แล้วทุกวันอะไรเงี้ยครับพอร้องออกไปแล้วพี่ทาทาก็
ครับ
ชอบพี่ขออีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ในในปีนั้นนะครับก็
ครับ ใช่ พี่ขออีก
มา <laughs> พี่ขออีกจนแบบได้มาเป็นแชมป์ในซีซั่นที่แปดนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าความฝันที่กลายมาเป็นความจริงนะที่ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะมาแค่ครั้งเดียวเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็
พี่ขออีก ครับ ใช่ ครับ
มาตั้งหลายครั้งอยู่นะกว่าจะได้เข้ารอบแค่เข้ารอบได้ในรอบแรกนี่เขารอบนี้เขาเอาทั้งหมดกี่คนนะครับในในการออดิชั่น
คือ สรุปสุดท้ายแล้วตอนเข้าบ้านเนี่ย อันนี้ผมบอกไม่ได้จริงๆเพราะแต่ละปีมัน
ครับ
ใช่มันบางทีก็
มีขึ้นลง
กติกาใช่ไหมครับ
สิบสองบางทีก็ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็น standard เลยก็จะเป็นสิบสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมนะพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้เนี่ยทั้งสองคนจะไปอยู่ในงานด้วยไหมครับใน
ใช่
ไปด้วย
การ
ไปด้วยครับผม
ครับ
ไปให้กำลังใจ
ใช่ครับ
รุ่นน้องนะครับก็
ใช่ครับ
มีมีแบบมีคอนเสิร์ตมีอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่
ไม่มีโชว์
ไม่มีครับ
ไม่น่าจะมีอาจจะ
ไม่มีไม่มีนะ
ไปแบบว่าไปให้กำลังใจ
<laughs> ไปโชว์ อ๋
ใช่
เฉยๆ
อ
ไปไป
ไปพูดให้แรงบันดาลใจ
cheer up ไปแบบว่าก็ที่โรงแรมดีการ์เด้นนะครับพรุ่งนี้มากันได้เลย
อ่า ครับ นอกจากว่านัททิวกับต้นแล้วยังมีใครใหม่บ้างครับพรุ่งนี้
ถ้าพรุ่งนี้จะเป็นแค่เราสองคน
อ๋อที่เป็น เอ เอฟ
ใช่ครับ
ใช่ครับ นอกนั้นขออนุญาตพูดถึงกรรมการเลยดีกว่า
อ่ากรรมการ
อ่า
ครับผมคนที่มาคัดเลือกในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นพี่แมวจิรศักดิ์นะครับผมแล้วก็ครูเป็ดมนชีพ
ครับ ครับผม
ชีพ
ครับ แล้วก็สำหรับคนที่จะมาออดิชั่นนะครับผมก็จริงๆเป็นปีคือเราเปิดช่วงอายุที่กว้างมาก
อืม
กว้างมาก
จริงๆ
ครับ
ใช่ก็คือตั้งแต่น้องๆอายุสิบห้าไปจนถึงพี่ๆอายุสามสิบเลย
สิบห้า โห
ใช่ครับผมคือถ้ามีความฝันอยากให้มา
ครับ
ยิ่งถ้าอายุยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยมาเฮ้อะมาเลยแล้วกันนะครับผมณจุดจุดนี้
อืม จุดนี้ไม่ทราบว่าพี่แจ็คผู้น่ารักอยากจะไปออดิชั่นกับเราด้วยหรือเปล่าครับ
ไปได้ไปได้ครับไปได้
ไปได้ใช่ไหมครับ
เออมาเลยครับผม
แต่งตัวโอ้โหผมเป๊ะขนาดนี้แล้วเรียกได้ว่าหยิบไปสักเพลงหนึ่งก็น่าจะเข้ารอบแล้วนะจุด
เออ เออ
อ่าต้องเลือกต้องเลือกนะครับแต่ปีนี้รู้สึกว่าแบบมาเร็วมากเลยมาภาคใต้ก่อนเลย
นี้ ใช่ครับ
เปิดตัวปุ๊บก็มาภาคใต้แล้วก็ไปทางอีสาน
ครับ
นะครับภาคเหนือวันที่สองพฤษภาแล้วก็ปิดท้ายที่กรุงเทพกรุงเทพนี่คือคัดสองวัน
แค่สองวันใช่ครับ
ใช่
นะกรุงเทพคัดสองวันแต่ว่าที่หาดใหญ่คัดกี่วันครับ
พรุ่งนี้วันเดียว
วัน
พรุ่งนี้
ครับ
เดียว
วันเดียว
ใช่
ที่ลีการ์เด้น
ใช่
ที่ใช่ครับ
อยากให้มากันเยอะๆจริงๆเราเชื่อว่ามีคนแบบว่าดู
ครับ
เอ เอฟ อยู่เยอะแน่นอนที่หาดใหญ่
ใช่ น้องยุ้ยไหมน้องยุ้ยสนใจไหม น้องยุ้ยมาให้มาให้พี่เขาดูหน้าหน่อยเลย
เฮ้ยเห็นแล้ว
เออแต่
เห็นแล
เห็นแล
ทรงแบบ
้ว
้วสนใจก็มา
ได้ไหมคนนี้
น้องยุ้ย
เลย
เออ
ไปออดิชั่นกับพี่เลยพรุ่งนี้
ไปไหม สนใจไหมร้องเพลงได้ไหมครับน้องยุ้ย
ก็ร้องได้อยู่ค่ะ
ร้องได้
เออเสียงเข้าใหม่ได้ดี
ชอบอ่ะ
<laughs> เอาล่ะมากันที่คำถามจากแฟนๆกันบ้างนะครับที่ส่งคำถาม
อ๋ออ๋อนี่มีช่วงตอบจดหมายจากแฟนๆ
ใช่และส่งจดหมายกันมาตั้งแต่เช้าเลยบอกว่ารอฟังกันอยู่นะฝากบอกนัททิวหน่อยนะคะว่าชอบเพลงขอโทษในใจ
โอ้
ไอ้ยา
ขอบคุณครั
มากค่ะนี่นะครับแล้วก็
บ
เอ็ม วี สวยจากคุณหมวยเมกา
คร
นะคัรับแล้วก็นัททิวนอกจากละครทีวีเรื่องรักแรกแล้วยังจะมีละคร
บ เห็นไหมเขาเรียกชื่อย่อกันแล้วเนี่ยเขาไม่ไหวจะร้องมันจะเรียก
มันยาวแล้วครับ
เขาไม่ไหวจะพิมพ์ไงเดี๋ยวมันไม่พอช่อง
ชื่อเต็ม ครับผม
อ๋อ
ใน
เออเออ
รักแรกแล้วก็จะมีละครเรื่องอื่นอีกไหม
อ๋อคือละครตอนนี้ที่ confirm แล้วคือละครเรื่องนี้ครับของ True for You นะครับแต่ว่าถ้าละครที่มีติดต่อมาแต่ว่ายังคุยเรื่องคิวและอะไรหลายๆอย่างอยู่เนี่ยมีอีกเรื่องนึงแต่ว่าเป็นของช่องเจ็ด
ครับ ครับ
ก็อันเนี้ยยังไม่ขอ confirm ว่าว่าว่าเป็นอะไรแล้วกันครับ
อ่าแอบลุ้นว่าเพลงประกอบละครอยากให้นัททิวได้ร้องเพลงประกอบละครด้วย
ยากเหมือนกัน
จะเป็นไปได้หรือเปล่านะยังไงก็
ครับ
ส่งกำลังใจให้กับพี่ต้นด้วยนะครับสู้ๆอ่ะขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกข้อความนะครับที่ส่งกันเข้ามาผ่านทาง
ครับ
เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง สาม สี่ หก ฝากผลงานกับแฟนๆได้เลยนะครับอ่ะของต้นก่อนนะครับเชิญครับ
ของต้นตอนนี้ก็มีนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับเพลงแค่เรานะครับตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับหนึ่งที่นี่ยังไงก็
ครับ อ่าถูกต้อง
ฝากขอนเข้ามาเรื่อยๆแล้วกันเผื่อจะได้ขึ้นอันดับหนึ่งต่อไปนะครับแล้วก็ขอฝากอัลบั้ม
ใช่ครับ
Free My Soul ของต้นไปด้วยแล้วกันนะครับเป็นอัลบั้มแรกเลยที่รวบรวมทุกๆเพลงที่เคยปล่อยออกมาเลยครับ
ครับผม
ครับผมก็สำหรับนั้นนะครับเอ่อตอนนี้มีซิงเกิลเพลงใหม่ล่าสุดก็คือเพลงขอโทษในใจนะครับผมก็ยังไงฝากแฟนๆไว้ด้วยนะครับดาวน์โหลดเพลงของนัทและกับต้นนะครับแล้วก็ทุกคนได้นะครับผมในค่าย
ครับ
เอ เอฟ นะครับผมที่ เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะครับหรือใน iTunes นะครับหรือว่าโทรไปที่สอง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 แล้วก็พูดชื่อเพลงว่าอยากได้เพลงไหนนะครับผมก็บอกได้เลยแล้วก็ช่วยกันดาวน์โหลดอย่างถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผม
ครับ
แล้วก็มีอีกหนึ่งผลงานที่ผมกับต้นและหลายๆคนรวมกัน
อืม
เอ เอฟ ครอบครัวใหญ่มาก
อ่า
ใช่
จะมีเกิดขึ้นคืองานอะไรครับ
ก็คือเอ
คือ
เอฟ Reunion นะครับ V Fun Man Firm นะครับ เอ เอฟ Reunion Concert V Fun Man Firm ก็เป็นการรวมตัวกันของ
ครับ
เอ เอฟ ทุกรุ่นเลยตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นที่สิบเอ็ดเลยครับ
ใช่ครับผมก็คอนเสิร์ตนี้นะครับจัดเต็มแน่นอนนะครับผมในวันที่หกมิถุนายนนะครับผมที่
อ๋อ ครับ
Impact Arena เมืองทองธานีตอนนี้ก็
หกมิถุนาครับ
จองบัตรได้แล้วนะครับผมที่ Thai Ticket Major ครับผม
อ่า
ใช่
ครับแล้วก็อย่างสุดท้ายอยากจะฝากเรื่อง เอ เอฟ สิบสอง กันอีกรอบนึงนะครับผมถ้าเกิดใครที่มีความฝันอยากให้มาออดิชั่นมาสมัครกันเยอะๆนะครับก็โอกาสนี้เป็นโอกาสที่สิบสองแล้ว
ครับ อืม
เราก็ไม่รู้อันนี้พูดตรงๆไม่รู้ว่าโอกาสที่สิบสามจะมีไหมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอายุถึงอยู่ในช่วง
อืม
อืม
อายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปีอยากให้มาออดิชั่นกันเยอะๆนะครับผมในวันพรุ่งนี้ที่โรงแรมลีการ์เด้นนะครับผมตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าโมงเย็นแล้วก็เจอ
ห้าโมงเย็นเลย
ครับ
เราสองคนได้นะครับผม
ใช่เลยครับอย่ารีรอนะถ้าเกิดใครอยากจะเป็นนักร้องอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัว
ครับ อ่า ใช่
เอ เอฟ กับเราก็คือ มาเลยไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
ได้
ครับผมแต่ว่าสมมติถ้านึกออกตอนนี้ว่า
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยไปออดิชั่น
เออ
อย่าใส่รองเท้าแตะออกจากบ้านขออย่างเดียว
เออ
ครับ
<laughs> แต่งตัวดีๆนิดนึงนะครับผม
มาเป็นแบบผ้าใบหน่อยใช่ไหมนะครับสงกรานต์ไปเที่ยวไหนมาครับ
ต้นไปเที่ยวไหนมาครับ เพราะว่าต้นจะมีเรื่องเล่าเยอะนะครับ
สงกรานต์ ไม่มี
อ่ะอ่ะต้นไปไหนมาครับสงกรานต์
<laughs> สงกรานต์อยู่กรุงเทพครับอยู่กรุงเทพหมดเลยแล้วก็มีทำงานวันหนึ่งแล้วก็ไปแล้วก็เล่นน้ำที่แถวกรุงเทพเนี่ยแหละ
ทุกวัน
ทุกวัน
<laughs> ทำงานวันหนึ่งแล้วก็ที่เหลือเล่นเล่นน้ำหมดเลย
แล้วนัททิวแล้วครับเล่นสงสงกรานต์ที่ไหนไปเล่นที่ไหนมาครับ
ผมผมไม่ผมไม่ได้เล่นน้ำครับ
ไม่ได้เล่น ครับ
ครับผมพักผ่อนอยู่บ้าน
เขาพักผ่อนนะที่เขาพักผ่อนอยู่บ้าน
ใช่เป็นสายนอนครับผม
อ๋อ ก็ติดตามอยู่เพราะว่าน้องๆก็อัปเดตตั้งแต่เช้าเลยนะแต่ขึ้นเครื่องบินเลยทั้งคู่ให้ได้ได้ได้ดูกันแล้วก็ดูกันผ่านทางเฟซมาหาดใหญ่ต้องไปกินอยากกินอะไรมั่งมาหาดใหญ่
อ๋อครับ ผมชอบกินอาหารใต้
อยากกินไก่ทอดอ่ะ
ไก่ทอด
ชอบกินใบเหลียงผัดไข่ได้กินแล้ว
แต่เมื่อเช้าเรากินเรากินเรากินอาหารใต้มาแล้วมื้อหนึ่งครับ
อ๋อนะครับ
แกงส้มแล้วก็ ใบเหลียงผัดไข่แล้วก็คั่วกลิ้งคั่วกลิ้งอร่อย
ใช่อะไรนะที่เป็นเออคุกกี้
เอ่อ
มาก
ต้องดูหน้าคนที่พามาเนี่ยก็ <laughs> น่าจัดอาหารได้แบบว่า
ใช่
ถูกใจมากเอาล่ะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปเจอกันกับทั้ง
ครับ
ครับ
ต้นแล้วก็รวมถึงนัททิวด้วย
ครับ
นะครับขอบคุณนะคร
คัรับ
บสวัสดี
ครับขอบคุณพี่
ขอบคุณคร
ครับ
แจ็คเหมือนกัน
ับขอบคุณครั
ครับ
ครับขอบคุณครับ
บผม